สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในห้องในช่อง Fon in Finland in Finland นะคะ นี่เลิกงานแล้วก็ตรงมาเลย มาตรงมาเลยเพื่อนบอกว่ามาตกปลาตรงมาเลย เราก็เลย นึกว่าแกจะได้ปลาตัวใหญ่ โถทั้ง ดูปลาค่ะ ปลาตัวไม่ มาใหญ่ไม่ค่อยกินวันนี้ นี่ ไม่ค่อยกินปลาวันนี้ไม่ค่อยกิน แต่ก็ได้นะ ถือว่าได้ bye bye หน่อย เออ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับชมรมตกปลานะคะ
เฮ้ยยะ วันนี้ฝนไม่ได้มาตกนะคะ ฝนมาถ่าย เออ ตั้งแต่แกเป็นคนดังนี่สถิติลดมากเลย เพิ่งมาถึงนะคะ ฝนเพิ่งมาถึง ยังไม่ได้ตกยังไม่ได้ถอดเบ็ดยังไม่ได้อะไรเลย ดูก่อนว่าพี่เขากินไหม
ช่วงนี้ปลาเงียบหน่อยจ้า ช่วงเย็น
มาตั้งแต่กี่โมง
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่ง
เอ้ย เออ ออกจากบ้านก็เกือบเที่ยงครึ่งก็ตีสักบ่ายโมงมาถึงเนี่ย
ใช่ไหม อืม แต่อากาศดีมากเลยวันนี้
อืม
พรุ่งนี้เขาบอกว่ายิ่งอากาศยิ่งจะดีกว่าวันนี้
บุคคลใดไม่มีดนตรีในหัวใจ บุคคลนั้นคือมามันตอดแล้วมันก็กินเราไป โอ้ยโอ้ยโอ้
ดูที่โอ้โหมันกินจนยาวอ่ะ
เดี๋ยว
เหยื่อไส้เดือนนะ นี่เป็นก้อนเลย วันนี้มันไม่ค่อยกินค่ะปลาไม่ค่อยกิน เดี๋ยวมาตกเอาสนุกวันนี้ ปลาตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยกินเบ็ดไข่
อย่าเพิ่งวัดนะ
ปลาตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยกินเบ็ดข่อย โอ้ยนั่งรอต้องเป็นชั่วโมงค่ะตัวใหญ่ไหมน้องโอ้ยเก่งจังเลยอะ
โอ้ยแฟนพันธุ์แท้ค่ะ yes
โอ้ยนี่ดูค่ะ
วันหยุดของเราได้อาหารแล้ว
ดูค่ะพี่น้องค่ะได้ปลาโตบักไงค่ะพี่น้องค่ะนางรอเป็นชั่วโมง
นู่นชมทะเลเขาหน่อยดูทะเลหน่อย
คุณน้องมาหาค่ะวันนี้คุณน้องมาหาพี่ไม่ถ่ายมันนะเอ้ยวันนี้น้องมาหาค่ะเนี่ยน้องสาวมาหา
ไอ้มันบ่ได้ดอกงานสิเขา
พี่ต้องบอกหนูล่วงหน้าสิก่อนถ่ายหนูจะได้หุบปาก
อืมน้องสาวมาหา น้องสาวมาหาจ้
อ่าเปิด
อ่ะ
า
ให้
เราได้อาหารแล้วมื้อนี้เอา
อ่า
จ้า
เอาไปก้อย
แม่ก้อยจ้ะ
เดี๋ยวจะเอา เออต้มย
ต้มยำต้มยำ ต้มยำส้มตำ
น้องเจสวัสดีแฟนคลับหน่อยค่ะ
ำสวัสดีค่ะ
หนิงสวัสดีแฟนคลับพี่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะโควิดอยู่แถวนี้ล่ะ
อ่าอากาศดีมากเลยนะคะ เอ้
ปลาค่ะ
เออให้เป็นของขวัญตอน
ยได้อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้
ได้ฮาเวนนะคะ
วันนี้คุณน้องมาหาคุณพี่คุณพี่ได้ปลาหมาน
นายกับมามอเตอร์ไซค์นายกับอะไรมากับแฟนนาย
คุณน่ะคนนั้นเว้าโทรศัพท์อยู่ค่
อืม
จะเอาไปทำอย่างดีเนาะนี่ป
ะ
คนเวียดนามเขาไปติดอยู่
ลาเนี่ย
อัน
เวียดนามหมดเลย
อันนี้ได้จักนิดน้อยนี่แหละค่ะพี่เนียงมื้อนี้เสียวไปมกค่ะ
ก็เหมือนคนไทยอีกอะเนาะ
มกป่านะคะมื้อนี้ อากาศดีค่ะค่ะเมืองฟินแลนด์
แป๊บนึงหนิงนะแกอย่าเพิ่งดึง
แฟนพอดี
สวัสดีค่ะ พอดีตกปลาเสร็จแล้วตรงนี้มันเป็นเกาะนะคะ ก็จะข้ามไปเพื่อนกำลังจะข้ามมารับค่ะ นี่มันเป็นแบบบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ โป๊ะเหรอ นี่ค่ะในฟินแลนด์นะคะเราจะข้ามไปเกาะนู้นค่ะ เกาะส่วนตัวค่ะส่วนตัวของใครไม่รู้
เชิญค่ะฝนฝนอินฟินแล
อ้าวไปเลยค่ะ
นด์ ไปเลยค่ะ สาว
นี่ค่ะ
ฟินแลนด์ก็มีนะไม่ใช่ไม่มี
ฟินแลนด์ก็มีนะคะ ประเทศฟินแลนด์หน้าร้อนมันจะสวยมากเลยค่ะ
นะมันสวยนะ ใช่
สวยมากแล้วน่าอยู่แล้วสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ขยะเขาจะเก็บเป็นที่เป็นทางเขาจะทิ้งเป็นที่เป็นทางเลยนะ ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมา
Thank you คุณแล้วคุณแล้ว
สวิสวิงผู้ชายไปเยอะ ใช้ส่วนรวม ว้าว มันเป็นอย่างนี้แหละถ้ามาก่อนนะชอบฟังเสียงคลื่นนะ
ลมนิดนึงนะ มันจะมันจะจะจะสวยมากเลยอ่ะ
มาหาดทรายนะ
สวยมากเลยค่ะที่นี่ น่าน่าปิกนิกมากเลยเห็นไหมไอ้นี่เห็นไหมนั่นเข้ามาตกปลากันเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไข่พี่ฝน
อย่าไปใกล้มันเขาไม่ไปใกล้นะ
เออเขามี ไข่
Not go near.
พี่ฝนไปเอาวิดีโอ
Come here.
พี่ฝนถ่ายตรงนี้
มี can bite you นะ
สวยมากเลย มันจะไปหลดแต่มันฟักไข่อยู่เขาไม่ให้เข้าใกล้นะ
ซูม อุ้ยหงส์ฟักไข่ Egg yeah big egg
Big egg
เขาไม่เข้าใกล้นะ
มีไข่ด้วยนะคะ
หนูจะไปถ่ายรูปให้ but we cannot go แน่ๆนะ they bite That but now he very angry because have baby.
Have baby.
มีไข่ไง
อืม
นะ
กาหงหงฟักไข่
หงส์ค่ะมันเป็นหงส์เป็นสัตว์สงวน
ก็ตัวที่แดเนียลถ่ายวันนั้นแหละ
เป็นสัตว์สงวนของฟินแลนด์นะคะ
สวย
สวยมาก
ซูมอีกหน่อยนึง
ซูมไม่ได้แล้วหนูกล้องพี่มันซูมได้แค่นี้
เอาไปใกล้ๆตรงนั้น
อืม เดี๋ยวพี่จะเดินลงไปใกล้ๆ
Big egg เหรอ Big egg. You can make photo for Daniel. But be careful นะ them angry. They not like you คนแน่ๆ
อืม สวยมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดู ตอนนี้ไอ้หงส์เขาฟักไข่อยู่ค่ะ
No, it's okay.
เขามีไข่ มีลูกอะค่ะ มีเบบี เขาจะโกรธนิดนึง เราก็ให้สิทธิส่วนส่วนตัวเขาเนาะ อย่าไปใกล้เขา เป็นสัตว์สงวนค่ะ เป็นสัตว์สงวนค่ะ เกาะนี้ก็จะเป็นของ เป็นเกาะของอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นของ ของจังหวัดอะค่ะ ของสาธารณะค่ะ ใครมาก็ได้เกาะนี้ นี่ค่ะ แค่ประมาณนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้อากาศดีดีมาก นี่ก็สองทุ่มกว่าแล้วค่ะ ตะวันยังไม่ตกดินเลย เมืองฟินจะตะวันตกดินถ้าช่วงหน้าร้อนก็เกือบจะเที่ยงคืนนะเนาะสี่ห้าทุ่ม
อากาศดีมาก
ใช่ไหมหนิง
อากาศดีเนาะ
ใช่ไหมที่ฟินแลนด์นี่ตะวันตกเกือบเที่ยงคืนป่ะถ้าหน้าร้อน
ตกไหมอะตกไหมอะตกตีหนึ่งไหม
ไม่ ตีหนึ่งเหรอ เที่ยงคืนนะหน้าร้อนนะ
ตกไหม มันก็ไม่มืดไงไม่รู้สิ
แล้วมันไม่มืดเนาะ
เออไม่รู้ไม่ไม่เคยจับตามองมันสักทีว่ามันตกเมื่อไหร่มันไม่มืดไง
อืม อืมเนี่ย เขาบอกว่าต่อ
ตีสามมันอะมันมืดอะ
ใช่บางทีสามชั่วโมง
ร้อนจริงๆกับตีสาม มันมืดชั่วโมงเดียว
เออ นี่ สวยมาก สวยนะ น่านั่ง น่านั่งอันนี้นะ
นะ มันไม่เข้าใกล้เลยแหละ
มันมันเขาไม่เข้าใกล้นะมันตีวันนั้นไอ้แดเนียลถ่ายรูปตรงนี้มันจะตีเอา
อืมตีด้วยเพราะมันหวงไข่มันไง
มันตีเราใช่ไหม อ๋อ
ทำเสียงด้วยนะ
เราก็ไม่รู้เนอะว่ามัน
แล้วมันก็จะต้องฟักไข่มัน
นี่ไง
ไหน
แดเนียลถ่ายแล้วแดเนียลถ่ายรูปสวย
ไหนเอาเอาลงลงในอันนี้ให้พี่ดูหน่อย
อืม
เอาลงในกล้องให้พี่ดูหน่อย
เลิศ
นี่ค่ะ นี่เนาะ เราไม่เราไม่กล้าที่จะไปใกล้มันเนาะกลัวมันเตียว เพราะว่ามันดุ นี่ค่ะฟักไข่ นี่เห็นแล้วนะมันฟักไข่เราไม่กล้าเข้าไปใกล้มัน เป็นสัตว์สงวนนะคะของฟินแลนด์
นุ่นเป็ด
สัตว์
ฝั่งนู้นน้ำเป็ด
ไอ้นู่นไงห่านเนี่ยไอ้ห่านไหมน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นไหมดำๆน่ะ ใช่ไหม
นกมั้ง
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำเหรอตัวใหญ่ๆด้วยนะดำๆนู่นนะที่มันเหมือนห่านบ้านเรานู่นเลยนะ
พี่ฝนนี่ดอกไม้ที่ว่าจะเริ่มจะสูญพันธุ์
น่าจะนกเป็ด เหรอ
จริงเหรอ
ฉันเดา
อ้าวแกก็เอาพวกแกไม่เชื่อคนง่ายนะเว้ยอย่านะอย่านะเว้ย
ไอ้ว่า นี่
ใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยนะ
มันบอกใกล้จะสูญพันธุ์จะเชื่อมันดีไหมเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ มันไม่ค่อยมีค่ะ มันจะอยู่บนหินในเกาะจ้ะ
ใช่ไหม
ทั่วไปไม่ค่อยเห็น
แต่มันสวยมากเลยนะ
จ้ะ
สวยมากเลย มาค่ะมา
ดอกสีเหลืองอ่ะจะจะสูญพันธุ์
นี่แหละค่ะฟินแลนด์มาแบบกับน้องนะไม่ได้เสียตังค์นะมาแบบฟรีอย่างนี้
อาฟรีเติมแต่น้ำมัน
เจิมเติม
เออ
น้องๆเขากำลังถ่ายรูปกันนะคะคนหนึ่งกำลังแอป
นางนางแบบขาสั้น
นางแบบขาสั้นนะคะ
นี่ธรรมชาติแกนางแบบขาสั้นไม่ใช่แม่งดำดี
น้องของคนมาหามามาเที่ยวเลย
นี่
ทำไมฉันดำขนาดนี้วะเฮ้ยนี่สวยมากนี่
พากันมาเที่ยว
เออ
นี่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 
สวย พี่ฝนอยากได้ไหมรูปสวยๆนะ
อยากได้พี่จะเอาลง
กล้องแม่งชัดชิบ
ถึงบ้านละค่ะพี่น้องค่ะได้ปลาแค่นี้ละค่ะมื้อนี้ ตกแป๊บเดียวค่ะ ฝนได้ไปถือว่าฝนไปเล่นกับน้องๆค่ะพอดีน้องมาหาแต่ทางไกลค่ะพาน้องไปเดินเล่นทะเลจักหน่อยมื้อนี้อากาศดีคักจ้ะ ก็เลยได้ตกปลาจักหน่อยนึงนำ นี่แหละค่ะ ได้แค่นี้แล้วค่ะวันนี้ฝนไม่ได้ตกแบบจริงจังเนาะฝนไปหลังเลิกงานไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้นี่แหละฝนไป พอดีน้อง น้องที่รู้จักกันมาจากทางไกลค่ะเขามาหาก็เลย พากันไปเดินเล่นบนเกาะ ทะเลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปตกปลาด้วยมาแค่นี้ค่ะพอดีแหละค่ะมาทำกินเย็น ฝนว่าจะเอามาหมกเนาะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงคะคลิปนี้ของฝนสนุกไหมคะถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฝนด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย